ทุกคน ชิครีสอร์ทนะอยู่ตรงแบบเขาเรียกว่าเป็นรีสอร์ทที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งในนี้นะเรากล้าพูดได้เลยนะฮะเพราะอะไรรู้ไหมบรรยากาศจะไม่เหมือนใครเลี้ยวซ้ายก็ไปตลาดได้นะฮะเลี้ยวขวาก็จะเป็นคลองเล็กคลองน้อย แล้วก็ไปวัดสีชมพู ซึ่งเป็นวัดที่ดังมาก วัดสีชมพูจะไปตรงนี้นะเอาเรายังไงดี เราควรที่จะ ไปทางนี้เนาะ ไปทางนี้ก่อนทุกคน เพื่อว่า จะได้เห็นบรรยากาศ ในเมือง คือถ้าเกิดทางนี้เนี่ยจะมีเส้นพหลโยธินทุกคน นะฮะที่จะไปบางปะอิน ที่จะไปตลาดไทยทุกคน นะฮะเดี๋ยวเราไปกันทุกคน นะฮะแล้วก็ช่วงนี้จะมีงานวัดด้วย แล้วก็จะมีงานตลาดไทยเป็นงานเอ็กซ์โปขายของอะไรของเขาเนาะเดี๋ยวเราไปเรื่อยๆกับเส้นนี้ก่อนแล้วกันเนาะแล้วก็ค่อยทะลุไปนู้นแล้วก็ค่อยไปวัดสีชมพูมันทะลุได้หมดทุกคน